ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire นะครับผมมานะครับก็ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมไปในเกมของ Garena Free Fire กับผมนะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้ามาแนะนำรีวิวนะครับผมในส่วนของกิจกรรมใหม่ที่ ได้เข้ามาในเกม Free Fire เรานะครับผมไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยนะครับผมก็ สำหรับกิจกรรมแรกที่ผมจะมารีวิวนะครับผมในคลิปนี้นั่นก็คือกิจกรรมนี้ครับผมลูกซองทองนะครับสอยล้วนไม่ใช่มะม่วงก็ล้วนง่ายนั่นเองนะครับผมนี่คือคอนเซปต์นะครับผมของกิจกรรมนี้นะครับผมกับว่าสำหรับกิจกรรมนี้ก็คือกิจกรรมของ skin ปืนนะครับ M1887 นะครับผม skin ปืนลูกซองใหม่นั่นเองนะครับผมแล้วก็ยังมี ice wall ใหม่ด้วยนะครับผมนี่ ice wall ใหม่สีเขียวนะครับก็ ในส่วนของ skin ปืนใหม่หรือว่า skin ปืน M1887 skin นี้นะครับผมก็จะเป็น skin ปืนสีเหลืองนะครับผมซึ่ง สำหรับค่า status นะครับผมของ skin ปืนนี้ก็คือเพิ่มอาการในการยิงสอนนะครับผมเพิ่มระยะหนึ่งนะครับผมกับว่าจะลดนะครับผมในส่วนของความเร็วนะครับผมในการ reload กระสุนนั่นเองนะครับผมมาในการสับเปลี่ยนแม็กกระสุนเราก็จะลดลงนั่นเองนะครับ มาครับ นี่ครับผมตอนนี้นะครับผมกดเข้ามาแล้วนะครับผมนี่โอ้ มีอะไรเนี่ยสามมิติด้วยนะครับผมนี่นะครับผมสวยมากๆนะครับผมนี่ครับ skin ปืนใหม่ครับ สวยมากนะ สวยจริงๆนะผมในส่วนของ skin ปืนใหม่ skin นี้นะครับ นี่ครับสวยมากครับแล้วก็ยังมี skin ice wall ใหม่ด้วยนะครับผมนี่ skin ice wall ใหม่ก็สวยนะครับผมสวยครับ skin ปืนใหม่แล้วก็สวยครับ skin ice wall ใหม่เลยนะครับผมนี่เห็นไหมครับสวยมากนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะลองเข้ามากดสุ่มดูดีกว่าสักประมาณ200-300 diamond เนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับคร่าวๆแล้วกันนะครับมาดูกันครับ100 diamond แรกครับผม นะครับ รอบแรกนะครับผมโผล่มาแล้วนะครับผมลูกแก้วโผล่มาให้นะรอบแรกนะครับผมโคเคนในตำนานนะครับ100 diamond แรกก็ออกมาแล้วนะครับก็เป็นคำเนียมอยู่เนาะสำหรับรอบแรกนะครับผมหลายๆคนที่สุ่มก็จะได้รับอยู่แล้วในส่วนของโคเคนนะครับผมเป็นเรื่องธรรมดานะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวสุ่มต่อเลยนะครับ รอบที่2ครับ100 diamond ครับ เฮ้ย รอบที่2ก็จะออกมาอยู่ดีนะครับผมนี่ครับเฮ้ยอันนี้ อะไรเนี่ย แม็กซิมอ๋อแม็กซิมปรับหน้าตาใหม่แน่เลยนะครับผมดูหล่อขึ้นนะแม็กซิมดูหล่อขึ้นเลยนะครับผมนี่นะครับผมก็เราสุ่มไปแล้วนะครับผม200 diamond นะครับผมก็ได้โคเคนนะครับผมมาเพิ่มอีก1อันนะครับผมตอนนี้นะครับผมมี2โคเคนแล้วนะครับผมนี่ครับแล้วเราก็ยังสามารถที่จะนำไปปรับเปลี่ยนได้นะนี่ครับผมสมมุติว่า เราจะไม่เอานะครับผมในส่วนของนี่แล้วกันนะครับอะไรดี แม็กซิมแล้วกันนะครับผมนี่ครับ เราก็สามารถเอาไปแลก10หมุนได้1คันนะครับนี่ครับ นะครับผมก็ได้มานะครับผมเป็นในส่วนของกฎสัมภาระแผนที่สมบัติมานะครับ โอเคครับผมไปต่อครับอีก100 diamond ครับ เอารอบนี้ไม่ออกมาแล้วนะครับไม่ออกมาแล้วครับผมก็ได้แค่2โทเค็นเนาะ นะครับตอนนี้ผมได้มาแค่2โทเค็นนะครับผมนี่นะครับก็เราสามารถสุ่มต่อได้นะครับถ้าดวงเราดีนะครับผมก็จะมีโอกาส drop ออกมาให้เราได้นะครับผมแต่ว่าถ้าดวงเราไม่ดีครับก็จะไม่ drop ออกมาแล้วแบบนี้นะครับเมื่อกี้2รอบแรกดวงผมดีนะครับ drop ออกมาให้2อันเลยนะครับ แต่พอมารอบนี้ผมรอบที่4ก็ไม่ออกเนาะมาอีกสักรอบนึงแล้วกันรอบที่5รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่ออกนะครับไม่เป็นไรครับผมก็500 diamond นะครับ นี่ครับ500 diamond เราสุ่มไปแล้ว500 diamond นะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้ครับแล้วผมก็จะใช้แบบนี้ครับผมก็คือว่า เอานะครับผมของที่เราไม่มีเนี่ยนะครับแบบนี้นะครับนี่ เอามาใช้10หมุนได้เพิ่มนะครับผมนี่ครับแบบนี้เลยนี่สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่า เราสามารถใช้10หมุนได้เพิ่มนะครับแบบนี้ นะครับ นี่ครับก็ เรานะครับผมก็ใช้15อันนะครับผมจะได้รับ10หมุน5รอบนะครับนี่5ครั้งนะครับถ้าเราใช้15อัน นะครับเผื่อบางคนไม่รู้เนาะ นะครับนี่ครับผมก็ใช้10หมุนไปนะครับนี่5ครั้งนะผมมาดูกันครับ ได้การล่าสรรหามานะครับผมโอเคครับผมประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมเลื่อนรวดเร็วครับ นี่ครับ ส่วนไปข้อการกำลังทันทีเลยครับนี่ยังไม่เอาครับอันนี้พวกแผนที่เสบียอะไรกากาพวกนี้ผมจะไม่สุ่มไปนะ โอเคครับผมนี่ครับส่วนไปที่กักตัวหมดแล้วนะส่วน3อันนี้ก็เอามาสุ่มเพิ่มไป1รอบนะครับใช้ให้หมดนะครับใช้ให้คุ้มครับ โอเคครับผมจบปิดจ็อบไปนะครับผมประมาณนี้นะนี่ นะครับผมก็ถ้าเราสุ่มได้รับโปรแกรมที่กำหนดก็สามารถที่จะนำมาแลกเข้มได้แบบผมเลยนะครับผมในส่วนของกิจกรรม M1887 กิจกรรมนี้เนาะ M1887 Black Gold นะครับผมก็ใครที่มีงบประมาณก็สามารถที่จะเข้ามาสุ่มได้นะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวในส่วนของกิจกรรมขับไปกันเลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมขับไปที่ ผมจะมารีวิวนะครับผมก็คือกิจกรรมนี้ครับผมนี่ครับกิจกรรมของการเติมเกมนะครับผมมา top up นะครับผมรับค่าใหม่นั่นเองนะครับผมครูเดอะแมทเนาะใส่แรปห้ามพลาดเลยนะครับห้ามพลาดนะครับผมเดี๋ยวมาดูหน้ากากันดีกว่านะครับนี่นะครับผมนี่ครับเป็นค่าแบบแรปโจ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 เนาะ เดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับเดี๋ยวให้ดูใหม่ครับนี่ เห็นไหมครับ ได้ฟรีนะครับผมได้ฟรีครับจากการที่เราเข้ามาทำการเติมเกมนะครับผมนี่ครับนะครับก็คือว่าแค่ให้เรานะครับเข้ามาทำการเติมเกมนะครับผมให้ครบนะ299 diamond นะครับผมนี่ครับ เติมเกมให้ครบ 299 diamond นะครับผมแล้วก็สามารถรับค่านี้ได้เลยนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้ก็ไก่วันที่ 15 นะครับผมไปจนถึงวันที่ 18 เลยนะครับผมตุลาคมเนาะให้เติมครบ 299 diamond นะครับ299 diamond นะครับผมค่าคิดเป็นราคาจริงๆนะครับผมราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวมาดูกันครับ ในส่วนของราคานะครับผมราคาจะอยู่ที่ 106 บาทนะครับ106 บาทกับเข้าไป iOS นะครับผมราคาจะถูกกว่า Android นะครับผมประมาณ 10 กว่าบาทนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 90 กว่าบาทนะครับแค่นี้เองนะครับราคาถูกมากๆเลยนะครับผมก็สามารถรับได้เลยนะครับค่าแรปนั่นเองนะครับผมเป็นค่าแรปเปอร์เนาะค่าใหม่เลยนะครับนี่ อยู่ไหนนะ หาไม่เจอแล้วนะครับอยู่ไหนเนี่ย กิจกรรมหายครับเจอแล้วครับผมนี่ครับ299 diamond เนาะนะครับผมก็ใครที่มีงบประมาณแล้วอยากจะได้อยู่พอดีก็สามารถที่จะเข้ามาทำการเติมเกมได้เลยนะครับผมราคาก็ไม่แพงนะครับอย่างที่บอกเลยนะครับราคาอยู่ที่299 diamond นะครับ ก็ นี่ครับผมก็โดยรวมก็ถือว่าดีมากๆนะ รับค่าใหม่คือ the max เลยนะครับซึ่ง สำหรับค่านี้นะครับผมก็มีโอกาสนำกลับมาใหม่อีก ในเกม Free Fire นะครับผมกับว่า อาจจะนำกลับมาแบบเอามาขายครับผมเอามาขายครับซึ่งราคาก็ จะแพงหรือถูกก็ว่ากันอีกทีหนึ่งกันรอบนี้เราได้ฟรีครับผมแค่เราเติมเกมมาเพชรแล้วก็ยังได้เหมือนเดิมครับกับเราจะได้รับของได้ค่ามาเป็นของแถมด้วยผมว่าคุ้มนะใครที่อยากได้ค่านี้นะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาทำการเติมเกมกันได้เลยนะครับผมสำหรับของที่อยากจะได้นะครับในส่วนของ skin นี้นะครับไม่ใช่ skin ดีค่าคาเนาะค่าแรปเปอร์นั่นเองนะครับ โอเคครับผมก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะในส่วนของกิจกรรมการ top up เติมเกมนะครับผมเดี๋ยวเรามาฝากกันอีกหนึ่งกิจกรรมเลยดีกว่าครับโอ้โหเวลาเราเหลือนะครับผมเลยจะฝากให้คุ้มหน่อยเนาะนะครับนี่ไปต่อกันเลยครับ สำหรับกิจกรรมสุดท้ายที่ผมจะมาฝากนะครับผมในคลิปนี้ก็คือกิจกรรมนี้ครับผมนี่ครับกิจกรรมของแฟชั่นนะครับผมเจ้าสาวแห่งสายลมนั่นเองนะครับผมก็ ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมนะครับที่ให้เราสามารถที่จะเข้ามาสุ่มก่อนนะครับผมซึ่งราคาในการสุ่มก่อนนะครับราคาจะอยู่ที่ 25 diamond นะครับผมนี่ครับ ก็ภายในนะครับผมก็อย่างที่คุณเห็นเลยนะครับนี่ครับก็จะมี1โทเค็น2โทเค็น5โทเค็นนะครับผม10โทเค็นครับมี skin ร่มชูชีพนะครับมี skin สัตว์เลี้ยงนะครับผมสุนัขจิ้งจอกครับมี skin กระเป๋านะครับ มีในส่วนของ skin แฟชั่นหนูน้อยหมวดแดนนะครับ มีในส่วนของ skin หมาป่านักล่านะครับผมนี่ครับ skin รองเท้านะครับเห็นไหมครับนี่ก็ มีอยู่หลากหลาย skin ด้วยกันเนาะในนี้เลยนะครับนี่ครับมีอยู่หลากหลาย skin ด้วยกันเนาะมี skin รองเท้า skin กางเกงนะครับ skin เสื้อผ้าผมนี่ครับ แล้วก็ skin หมวกนะครับนี่ครับ skin รองเท้า skin กระโปรงนะครับ skin เสื้อผ้าแล้วก็ skin นะครับหมวกนั่นเองนะครับสามารถใส่ได้แค่ผู้หญิงเนาะสีชมพูนะครับคือผู้หญิงนะครับแต่ถ้าเรา skin นี้นะครับสามารถใส่ได้แค่ผู้ชายครับแต่ถ้ามีสีชมพูแล้วก็ สีฟ้านะครับผมอยู่ด้วยกันครับคุณจะสามารถใส่ได้แค่ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะครับผมนะครับ ซึ่งอาการในการ drop นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผม rate drop ของ epic นะครับ 2% ครับระดับพิเศษ 2% ครับ rate drop ของระดับ rare ครับ 4% ครับแล้วก็ของ drop ระดับพิเศษนะครับนี่ เอามันมีระดับสีม่วงพิเศษนะครับผมระดับสีม่วงพิเศษก็คืออันนี้ครับผมที่มาเป็นแบบมีขีดด้วยเนาะนะครับส่วนนี้คือระดับธรรมดานะครับนี่ แล้วก็โคเคนนะครับ นี่เห็นไหมครับมันมีโอกาส drop โคเคนด้วยนะเห็นไหมครับ rate drop ของพิเศษ 92% คือคลาสสีฟ้าของพวกนี้นะครับมี 92% ครับเทียบเข้ากับได้โคเคนเลยนะครับผมมาครับเดี๋ยวผมจะลองมาสุ่มดูนะ มีคูปองลดราคาด้วยนะตอนนี้ผมมีคูปองลดราคาอยู่นะครับ ใส่500ก็ช่วยลด100เนาะถูกต้องไหมครับ นี่ใส่500ลด100ผม20ก่อนครับจัดไปครับผมมาครับผมจัดไปแล้วนะครับผม20ก่อนนะครับ เอาให้คุ้มๆไปเลยครับกิจกรรมนี้นะครับเอาให้คุ้มๆไปหน่อยครับคุ้มๆไปหน่อยนะครับมาครับเดี๋ยวมาดูกัน นะครับผมจับไป20ก่อนเลยนะจัดเยอะอยู่นะไม่ใช่จัดน้อยๆนะครับผมมาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูกันนะครับ มาครับเราจะเปิดทีละ4ก่อนแล้วกันนะครับปุ๊บนะเฮ้ยก็ร่มชูชีพมานะครับผมซึ่งสมบัติร่มชูชีพผมมีอยู่แล้วนะครับผมก็เลยก็รับมาเป็นในส่วนของโทเค็นแทนนะครับ ไปก่อนครับ4ก่อนเหมือนเดิมครับ เฮ้ย ได้เสื้อมาแล้วนะครับได้เสื้อมาแล้วก็ได้10โทเค็นมาด้วยครับโอ้โหคุ้มมากนะ ได้10โทเค็นมาด้วยนะครับเดี๋ยวมาสรุปกันเนาะนะครับไปก่อนครับ V4 ก่อนครับ รอบนี้ได้โทเค็นมาอย่างเดียวไม่เป็นไรนะครับผมเมื่อกี้ได้เสื้อมาแล้วผมได้ของดีมาแล้วนะครับพอใจแล้วครับผม มาฮะไปก่อนครับ V4 ก่อนครับ ได้ร่มชูชีพมาอีกแล้วครับผมว่าร่มชูชีพอ่อนง่ายนะผมว่าร่มชูชีพน่าจะอ่อนง่ายนะครับผมรอบนี้ก็ร่มชูชีพมาอีกแล้วนะครับ4ก่อนสุดท้ายครับ ได้โทเค็นอย่างเดียวเลยนะครับเฮ้ยได้10โทเค็นมาด้วยนะ รวมทั้งหมดตอนนี้ผมมีอยู่44โทเค็นนะครับผมมีอยู่44โทเค็นครับหมดไป400 diamond เนาะ นะครับกดโทเค็นแล้วประมาณ10 diamond ไหมโดยประมาณนะครับโดยประมาณครับ โอเคครับผมตอนนี้เราสุ่มไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวมาดูกันนะซึ่งสำหรับในส่วนของโทเค็นนะครับผมเราก็สามารถที่จะเข้ามาแลกของรางวัลได้นะครับผมนี่ครับเห็นไหมครับ ภายในก็จะมีให้เราสามารถที่จะเข้ามาแลกได้นะ อ๋อนี่ครับผมมีราคาให้แลกอยู่นะเนี่ยราคาค่อนข้างแพงอยู่นะ นี่ครับผมราคาค่อนข้างแพงอยู่นะครับ ราคานะครับจะใช้อยู่ที่ประมาณนะครับเซตนี้นะครับผมอยู่ที่ประมาณ100 diamond เนาะไม่ใช่100โทเค็นครับใช้100โทเค็นครับใช้ผู้ชายใช้แค่ เท่าไหร่นะ90โทเค็นนะครับผมเซตนี้ก็90โทเค็นนะครับผมเข้ากันเลยนะครับผม นะครับก็ถ้าผมอยากได้คือผมก็สุ่มเกาะเนาะนะครับถ้าเราไม่สุ่มเกาะก็จะได้แค่นี้เองนะครับ400 diamond นะนี่คืองบประมาณทั้งหมด400 diamond นะครับผมก็ได้เข้มาก็พอสมควรอยู่นะครับนี่ครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ ว่าผมจะเข้ามาสุ่มหรืออะไรยังไงหรือเปล่านะครับ เพราะว่า โดยรวมก็ดีนะใครที่มีงบประมาณเยอะๆนะครับ ผมอยากสุ่มก็สามารถที่จะเข้ามาสุ่มได้นะครับ ผมหมดไปแค่400 diamond เองนะครับหมดไปแค่400 diamond นะครับหมดไปไม่เยอะมาก นะครับหมดไปไม่เยอะมากนะครับ400 diamond ก็ได้มาขนาดนี้แล้วนะแต่ถ้าเราอยากได้ของดีจริงๆครับเราก็ก้อนลงทุนสุ่มเพิ่มนะครับ นี่ครับที่ผมได้มานะครับ เป็นหน่วยสวอปนะครับ ผมนี่ครับเสื้อผ้าหน่วยสวอปได้มาแล้วนะครับ นี่นะครับ ไหนๆก็ไหนๆเนาะมาขนาดนี้ก็นะครับ สุ่มต่อไปเลยแล้วกันนะครับ20รอบดีไหมนี่เราเพราะว่าเราสามารถใช้คูปองลดราคาได้นะครับ ผมนี่ครับเราสามารถใช้คูปองลดราคาได้ครับลดไป100 diamond เนาะก็ประหยัดอีกนะครับ800 diamond เลยนะครับกิจกรรมนี้หมดไป800 diamond แล้วนะครับพอใจพอใจครับมาดูกัน นะครับหมดเยอะไม่ใช่ปัญหาแล้วครับกับ skin มันสวยอยู่นะ skin ผู้หญิงผมว่าสวยนะครับ เปิดทีละ2ก่อนดีกว่า เฮ้ยก็ skin กางเกงมานะครับ skin กางเกงนะสำรวจได้มาแล้วนะ เปิดก่อนครับ2ก่อนครับ โหร่มซูชิมาอีกแล้วเห็นไหมครับผมว่าร่มซูชิบอดได้นะ ออกไก่ร่มซูชิแบบเดียวเลยนะครับตอนนี้ผมสุ่มมานะครับร่มซูชิอ่อนหน้าอยู่นะ1ก่อนนะครับ ได้1โทเค็นมาไม่เป็นไรนะครับก็ไปเปิดทีละ5ก่อนเลยนะมาดูกันครับ โอ้โหโทเค็นรัวๆเลยนะครับโทเค็นรัวๆเลยนะครับตอนนี้นะครับ ดวงผมเริ่มหมดแล้วดิ อีก5ก่อนครับ เฮ้ย ได้ skin กระเป๋ามานะครับ skin กระเป๋าฮักควีนมาครับผมนี่ครับ skin กระเป๋าใหม่มาแล้วนะ แล้วก็เฮ้ยได้นักสำรวจหมวดมาด้วยนะได้หมวดนักสำรวจมานะครับแล้วก็ skin กระเป๋าฮักควีนมานะครับนี่ขาวอนนะขาวอนนะครับ5ก่อนสุดท้ายครับ ได้ skin รองเท้ามานะครับเป็นรองเท้าหน่วยสกอร์วิปเปอร์มานั่นเองนะครับผมนี่แล้วก็สามารถที่จะนำมาสวมใส่กันแล้วก็ได้โทเค็นมา5โทเค็น2อัน2รอบเนาะแล้วก็2โทเค็น1อันนะครับ2 1รอบนะครับแล้วก็1โทเค็น1รอบนะครับ นี่ครับ ก็ โดยรวมตอนนี้นะครับผมมีโทเค็นอยู่ที่ประมาณนะครับ70โทเค็นแล้วนะครับ ในตอนนี้นะครับ70โทเค็นแล้วเราก็สามารถที่จะเข้ามาแลกเซตนี้ได้นะ ถ้าผมอยากแลกจริงผมแลกได้นะหมาป่านักล่าเนี่ยครับแลกได้แล้วครับ เพราะว่ามันใช้แค่70โทเค็นเองนะครับการถ้าผมอยากได้ในส่วนของเซตผู้หญิงเซตนี้ครับผมนี่ครับ ผมก็เข้ามาสุ่มเพิ่มเนาะ ก็สุ่มเพิ่มนะครับถ้าผมไม่สุ่มเพิ่มก็จะไม่ได้แน่นอนนะครับเอามาขนาดนี้แล้วนะครับ70โทเค็นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมได้หมวกมานะครับ เมื่อกี้นี้แล้วก็ได้เสื้อผ้ามานะครับ นี่แล้วก็กางเกงนะครับกางเกงก็ได้มาแล้วเป็นกางเกงของนักสำรวจนะครับ นี่ครับผมได้มา2อย่างแล้วนะครับ ขาดรองเท้าแล้วก็เสื้อผ้าครับ รองเท้าก็ผมได้มาของอันนี้ครับผมนี่ ขอเซตนักดับเพลิงนะครับ โอเคผมก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมในคลิปนี้ผมก็ได้เข้ามาฝากอยู่3กิจกรรมด้วยกันเนาะคือกิจกรรมแรกคือกิจกรรมของ skin ปืน M187 นะครับกิจกรรมที่2คือกิจกรรมการเติมเกมนะครับผมรับค่าใหม่นะครับแล้วก็กิจกรรมที่3คือกิจกรรมนี้นะครับนี่ ชื่อของผู้หญิงผมว่าไม่อ่อนนะออดยากอยู่นะ ถือว่าออดยากอยู่นะครับในส่วนของผู้หญิงนะครับ อันนี้นะครับผมน่าจะไปแบบครบเซตหรือเปล่าใช่ไหมน่าจะไปแบบครบเซตเลยนะครับของมันเนเลยนะครับครบเซตด้วยผมไม่มีแยกนะครับ อันนี้นะครับครบเซตเลย นะครับไม่มีอะไรแล้วล่ะนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะประมาณนี้นะครับผมในคลิปนี้นะครับที่ ผมได้เข้ามานะครับผมมาทำการรีวิวให้ดูกันนะครับผมก็ขอบคุณมากๆทุกคนเลยนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมในคลิปนี้เนาะก็เป็นว่าใครเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ใครเข้ามาใหม่ฝากกด Subscribe นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ